ตัวนี้นะครับเป็น iPad Pro นะครับ 11 นิ้ว ปี 2018 นะครับ โมเดล A1934 นะครับ ตัวเครื่องลูกค้านะครับ ก็มีอาการนะครับแบตเตอรี่บวมนะครับ ดันนะครับ จนหน้าจอด้านข้างอ้านะครับ ฝั่ง นะครับผมช่างเบียร์ร้าน IDO Mobile Service นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอนะครับอีกหนึ่งอาการ ตัวนี้นะครับเป็น iPad Pro นะครับ 11 นิ้ว ปี 2018 นะครับ โมเดล A1934 นะครับ ตัวเครื่องลูกค้านะครับ ก็มีอาการนะครับแบตเตอรี่บวมนะครับ ดันนะครับ จนหน้าจอด้านข้างอ้านะครับ ฝั่งนี้นะครับบอร์ดจะอยู่ตรงกลางนะครับ แบตจะอยู่ซ้ายกับขวานะครับอันนี้นะครับ ดันจนอ้าขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องนี้นะครับทางร้านเช็คแล้วนะครับ เหมือนตัวสแกนใบหน้าไม่ได้นะครับ มีการแจ้งลูกค้าเรียบร้อยก่อนทำการแกะเครื่อง เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัวสแกนใบหน้าได้นะครับ เราดูหน้าตานะครับของตัวแบตเตอรี่กัน ก็แบตหน้าตาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ปกติถ้าเป็นรุ่นนี้นัดเข้ามานะครับ ใช้เวลาในการเปลี่ยนแบตประมาณ 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูกันระหว่างในการเปลี่ยนนะครับ ครับก็เครื่องนี้นะครับทางร้านทำการเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอนะครับก็แนบสนิทนะครับอันนี้เป็นหน้าจอด้านฝั่งซ้ายนะครับ แต่ฝั่งนี้ของลูกค้าไม่ได้บวมมาอยู่แล้วนะ ส่วนฝั่งขวานะครับ ฝั่งที่บวมมาค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ก็แนบสนิทเหมือนเดิมแล้วนะครับ ให้ดูแบตเตอรี่ของลูกค้าก่อนเนาะ อันนี้นะครับแบตจะเป็น2ก้อนบอร์ดอยู่ตรงกลาง บอร์ดอยู่ช่วงนี้ ก้อนนี้บวมค่อนข้างเห็นชัดนะครับ หลังเปลี่ยนเสร็จเราก็มา test ฟังก์ชันกันนะครับ เครื่องชาร์จแบตเข้านะครับ เครื่องชาร์จแบตเข้านะครับสัญญาณขึ้นนะครับ Wi-Fi ต่อแล้วนะครับ เปลี่ยนฝั่งดูนะครับพอรุ่นนี้ชอบมีอาการพอร์ตชาร์จเสียด้วยนะครับ ชาร์จเข้านะครับดูกล้องหลังกันนะครับ กล้องหลังนะครับ กล้องหน้านะครับ ระบบสัมผัสนะครับ เครื่องนี้ของลูกค้าก่อนทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเหมือนสแกนใบหน้าไม่ได้นะครับแต่นี้หลังเปลี่ยนเหมือนเครื่องกลับมาสแกนใบหน้าได้เหมือนเดิมนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่มันอ้านะครับทำให้ตัวเซ็นเซอร์มันไม่แนบสนิทนะครับ สแกนดูนะครับ สแกนได้นะครับ ก็บลูทูธอะไรต่อเรียบร้อยระบบเสียง มีอยู่นะครับก็ถ้าลูกค้านะครับใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็มีอาการแบตเตอรี่บวมสนใจก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลย ร้าน IDO Mobile Service เบอร์ติดต่อ 089-133-4450 ผมช่างเบียร์นะครับ ยังไงฝากลูกค้านะครับกดติดตามกดถูกใจช่องทางเพจ YouTube Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ